สวัสดีค่ะ พบกับแป๊ก 2 ETC นะคะ ตอนนี้ก็เป็น EP สุดท้ายของเราแล้วนะคะ ก็คือ EP 4 นะคะ มาในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ จะมีการจำลองสถานการณ์เบื้องต้นให้ดูกันด้วยนะคะ เชิญรับชมและศึกษาไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเครื่องเสียงนะคะ จะมี 1. ไมค์ลอย 2. Mix wireless 3. Power Mixer และ 4. ลำโพงค่ะ สำหรับสายนะคะ 1 จะมีสายลำโพงค่ะ 2 นะคะจะเป็นสาย RCA Audio to Mono นะคะ และ 3 นะคะจะเป็นสายแจ็คค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนการติดตั้งนะคะ เริ่มต้นจากเราเสียบสาย AC Power เข้ากับ Mix Wireless นะคะ และสาย AC Power นะคะ เสียบเข้ากับตัว Power Mixer ของเราค่ะ และนำหัวอีกฝั่งของสาย AC Power นะคะ มาเสียบเข้ากับปลั๊กไฟ อันนี้จะเป็นหัวของ Mix Wireless นะคะ และอันนี้จะเป็นหัวของ Power Mixer ค่ะ และอย่าลืมกดสวิตช์เปิดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเสียบสาย RCA Audio to Mono นะคะ เราสังเกตจากสีได้เลยนะคะ สีขาวแล้วก็เสียบใส่ช่องสีขาวนะคะ และสีแดงแล้วก็เสียบใส่ช่องสีแดงนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะเชื่อมกับตัวโปรเจคเตอร์นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากเชื่อมกับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์เราสามารถใช้สาย AUX แทนได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเสียบสายแจ็คนะคะ เริ่มต้นจากอีกหัวหนึ่งนะคะ เราเสียบเข้ากับ Mix Wireless และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราเสียบเข้ากับตัว Power Mixer นะคะ เสียบ Input ใดก็ได้นะคะ เราจะเลือกตัวอันที่2นะคะ และทุกครั้งนะคะ อย่าลืมกดเปิดนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมากันที่สายของลำโพงค่ะ สายของลำโพงนะคะ จะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะเอาไว้เชื่อมกับ power mixer ค่ะ การเชื่อมต่อนะคะ เราต้องกดตัวนี้ลงนะคะ และเอาไปต่อเข้ากับสปีกเกอร์ของ power mixer นะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บเราปล่อยค่ะ และหมุนนะคะ ให้มันดัง ก๊อกหนึ่งนะคะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเอาไว้เชื่อมกับลำโพงนะคะทำเช่นเดียวกันค่ะ คือ กดตัวนี้ลงนะคะ และเสียบสายเข้าไปค่ะ ปล่อยนะคะ และหมุน เพียงแค่นี้ค่ะ ก็ติดตั้งสำเร็จแล้วค่ะ ค่ะ เราจะมาอธิบายปุ่มเมนูของเครื่อง Power Mixer นะคะ เริ่มต้นจาก ปุ่ม Power ค่ะ ไว้กดเปิดและปิดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น ปุ่ม Master ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะไว้ควบคุมเสียงทั้งหมดนะคะ ถึงเราจะปรับตัวปุ่มนี้ให้เสียงดังมากที่สุด แต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดตัวนี้ก็ไม่สามารถได้ยินเสียงได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น ปุ่มควบคุมเสียงเอฟเฟกต์ค่ะ จะเป็นเสียง Echo ดังมากน้อยแค่ไหนเราต้อง test ดูนะคะ ตัวนี้สามารถปรับดูได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะไว้แสดงสถานะนะคะว่าเสียงออกลำโพงซ้ายขวาดังแค่ไหนนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็น ตัว นำสายไมค์เข้านะคะ ก็คือสายแจ๊สไมค์นะคะ ตัวนี้จะเป็น Input และ Output ค่ะ ถ้าเกิดเราเสียบ Input นะคะ ตัวนี้เราเสียบแจ๊สไว้ที่ Input A นะคะ ไว้ที่ฝั่งนี้นะคะ เราก็ต้องปรับ เสียงที่ปุ่มฝั่งนี้ทั้งหมดนะคะ คือ ตัวนี้นะคะจะเป็นเลเวลนะคะ จะไว้ปรับโทนเสียงนะคะ และต่อไปค่ะปุ่ม Effect นะคะ ตัวนี้จะเป็น Echo ค่ะ อยากให้ Echo เท่าไหร่ก็ test ดูได้ค่ะ และตัวนี้นะคะสำคัญเลย คือปรับเสียงสูงต่ำและกลางค่ะ ถ้าเกิดคนที่มีเสียงสูงมากๆนะคะ เราก็ปรับ low นะคะ ให้เพิ่มขึ้นค่ะ และลด high ลงนะคะ ถ้าเกิดคนที่เสียงต่ำมากๆ เราก็ต้องเพิ่ม high ค่ะ เพิ่ม high และลด low นะคะ จะเป็นตรงข้ามกันนะคะ เราสามารถ test ดูได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดเราเสียบสายแจ๊สเข้า Input A นะคะ เราต้องกดเปิดทุกครั้งและควบคุม ให้อยู่ในโซนเดียวกันนะคะ จะอยู่โซนเดียวกัน ถ้าเกิดเราเสียบตรงนี้เราก็ควบคุมตรงนี้ ค่ะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เปิด power mixer ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็กดเปิดตัว Mix Wireless ของเราค่ะ เริ่มต้นนะคะ กดเปิดไมค์ค่ะ และมาที่ Mix Wireless นะคะ เราก็เพิ่มเสียงค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาที่ตัวหลักของเรานะคะ กดเพิ่มเสียงตัวนี้ค่ะ ตรง Master นะคะ และต่อไปค่ะ เราสังเกตที่ หัวแจ๊สของเรานะคะ เชื่อมที่ Input ไหนก็ต้องปรับที่แถว Input นั้นนะคะ เรามาปรับที่ Level ขึ้นค่ะ หลังจากที่เราได้ปรับปุ่มไปทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็มาเช็คเสียงดูค่ะว่าเสียงไมค์ออกจากลำโพงหรือไม่นะคะ โลโลค่ะ ตอนนี้นะคะเสียงไมค์ก็ออกจากลำโพงแล้วค่ะ และเรามาเช็คดูอีกทีนะคะว่าเสียงเราอยู่ในระดับเสียงที่สูงหรือต่ำนะคะ ต้องดูแต่ละสถานการณ์ด้วยนะคะ โลโลโล ตอนนี้นะคะ เสียงหนูก็คือต่ำมากค่ะ ถ้าเกิดเสียงต่ำมากนะคะ เราเพิ่มไฮขึ้นค่ะ เพิ่มไฮขึ้นนะคะ และลดโลลงค่ะ จำไว้ทุกครั้งนะคะว่าค่าจะตรงข้ามกันค่ะ ถ้าเกิดเราเสียงต่ำมากๆนะคะ เราต้องเพิ่มไฮขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเสียงสูงมากๆ เราต้องเพิ่มโลขึ้นและลดไฮลงนะคะ แล้วก็ลอง test ไปเรื่อยๆนะคะว่าโอเคหรือยัง ถ้าเกิดอยากให้มี Echo นะคะ เราก็เลือกที่ Effect ค่ะ ลดเสียงก้องในห้องนะคะ ค่ะสำหรับการทดลองใช้เครื่องเสียงนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทดลองสถานการณ์การใช้เสียงทุ้มเสียงแหลมไปข้างต้นแล้วนะคะ เราก็ต้องมาสังเกตด้วยนะคะว่าภายในห้องนะคะ เหมาะสมที่จะใช้ลำโพงแบบใดนะคะ ภายในห้องนี้นะคะ ใช้เป็นลำโพงชุดใหญ่ 1 ชุดนะคะ 2 ตัว เพื่อที่จะได้ยินเสียงกันไปทั่วห้องค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมาในเรื่องของมิกเซอร์ค่ะสำหรับอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ จะมี 1. ไมค์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไมค์แบบมีสายนะคะ 2. สำคัญเลยมิกเซอร์ค่ะ และ 3. โน้ตบุ๊กนะคะ หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์นะคะ และสุดท้ายค่ะจะเป็นลำโพง ตอนนี้นะคะเราจะใช้เป็นลำโพงติดผนังนะคะ สำหรับสายนะคะจะมี 1. สาย RCA 2. สายไมค์แบบ unbalance และ 3 จะเป็นสายเปลือยนะคะ 4. หัวแจ็ค ต่อไปนะคะเราจะมาในส่วนของการติดตั้งค่ะสำหรับการติดตั้งนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ จะมาสอนการใช้ไมค์นะคะ ตัวนี้การติดตั้งนะคะ เรานำสาย unbalance นะคะ กดเข้าไปที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วสังเกตที่รูพอร์ตนะคะ ให้ตรง แล้วก็กดปล่อยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะนำสายตัวนี้นะคะเป็นหัวแจ็คนะคะ ที่ต่อกับสายไมโครโฟนของเราตัวนี้นะคะ จะเป็นสาย ในสายเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเราสามารถเลือกช่อง Input ตัวไหนก็ได้ค่ะ 1-8 นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเลือกเป็นช่องที่ 2 นะคะ พอใส่นะคะ เราต้องหมุนให้แน่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเสียบสาย RCA นะคะ เรามาเสียบช่องแดงก็คู่กับแดงนะคะขาวคู่กับขาว ต่อไปนะคะเราจะนำอีกฝั่งหนึ่งของสาย RCA นะคะมาเสียบกับช่องในโน้ตบุ๊กของเรานะคะ หรือจะเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ สำหรับการใช้งานนะคะ เราเริ่มต้นจากการกดปุ่ม power เพื่อเปิดนะคะจะอยู่ด้านหลังของเครื่องมิกเซอร์ของเรานะคะทุกครั้งนะคะเราต้องอย่าลืมเสียบสาย AC power ที่ต่อเข้ากับเครื่องมิกเซอร์ของเราอยู่แล้วนะคะตัวนี้ หลังจากที่เรากดปุ่ม power ไปแล้วนะคะเราก็มาดูที่ตัว main หลักค่ะตัว main หลักตัวนี้นะคะใช้เลื่อนขึ้นในระดับที่พอดีนะคะตัวนี้ปุ่มตัวนี้จะใช้ควบคุมทั้งหมดของมิกเซอร์นะคะถ้าเกิดไม่เลื่อนตัวนี้ขึ้นจะไปลดหรือเพิ่มเสียงเสียงก็จะไม่ออกนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาอธิบายในส่วนของแถบข้างบนนี้นะคะ แถบข้างบนนี้นะคะ สีแดงนะคะทั้งหมดเลยจะใช้ปรับแต่งความแรงของสัญญาณที่เข้ามาและเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอาการแตกพางค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็น High นะคะจะใช้ปรับเสียงแหลม และ High Mid นะคะจะใช้ในการปรับเสียงกลางแหลมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Low Mid สำหรับ Low Mid นะคะจะใช้ในการปรับเสียงทุ่มแบบกลางนะคะ และต่อไปค่ะ Low นะคะตัวนี้จะเป็นเสียงทุ่มหรือเสียงต่ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีฟ้านะคะปุ่มสีฟ้าของเรานะคะจะเป็นการ ปรับขยายเสียงสัญญาณจากแหล่งต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับสีเหลืองนี้นะคะจะใช้ในการปรับเอฟเฟกต์เสียงสัญญาณจากแหล่งต่างๆนะคะและสีแดงตัวนี้นะคะตัว pan จะใช้ในการเคลื่อนย้ายตำแหน่งสัญญาณเสียงให้ไปในทางซ้ายหรือทางขวานะคะ ต่อไปค่ะจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะปุ่มตัว L และ R จะเป็นสวิตช์เปิดปิดของแต่ละ Channel นะคะ และปุ่มที่รองลงมานะคะจะมี G1 และ 2 นะคะจะเป็นปุ่มจัดกลุ่มแต่ละช่องค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะส่วนนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ปรับขยายเสียงเอฟเฟกต์ให้อยู่ในระดับเสียงต่างๆนะคะ ในส่วนของด้านล่างของมิกเซอร์ของเรานะคะช่องที่1ถึง8นะคะจะใช้ในการเพิ่มและลดเสียงที่ออกจากมิกเซอร์นะคะ และปุ่มสีเหลืองด้านข้างนะคะจะเป็นการปรับระดับเสียงดังและเบาของเอฟเฟกต์ค่ะ ค่ะสำหรับตัวกรุ๊ปนะคะ ตัวกรุ๊ปนี่จะเป็นการปรับเพิ่มและลดสัญญาณเสียงที่จัดเป็นกลุ่มนะคะ หลังจากที่เรากดปุ่ม power และอธิบายปุ่มเมนูต่างๆไปหมดแล้วนะคะ เราก็มาทดลองใช้ค่ะ การใช้งานนะคะ เราต้องเลื่อนปุ่มเมนขึ้นก่อนทุกครั้งค่ะ ให้อยู่ในระดับที่พอดีก่อนนะคะ และต่อมานะคะเรามาสังเกตสายไมค์ของเราค่ะ เสียบไว้ในที่ช่อง Input ที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราเสียบไว้ที่ช่องที่ 2 ค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ เราก็มาเลื่อน การเพิ่มเสียงขึ้นมาค่ะ และเปิดไมค์นะคะ และเทสดูค่ะ โหลโหลโหลค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ เสียงไมค์ของเราก็จะไปดังออกที่ลำโพงนะคะ หรือถ้าเกิดเราอยากทดลองเปิดโทรศัพท์ หรือช่องที่เราเสียบใส่ก็คือโน้ตบุ๊กนะคะ เราก็สามารถเปิดเพลงที่โน้ตบุ๊กและให้ออกลำโพงได้เลยค่ะ เราจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องมิกเซอร์ของเราข้างต้นนะคะ ค่ะสำหรับ การใช้งานนะคะ เราต้องดูที่สถานการณ์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราได้เปิดเครื่องมิกเซอร์ของเราไว้แล้วนะคะ และต่อมาค่ะ เรามาดูที่ตัว main หลักของเรานะคะ ตัวนี้จะใช้ควบคุมเมนูทั้งหมดนะคะ เราต้องกดเปิดก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปควบคุมตัวอื่นก่อนก็ไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่เปิดตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาสังเกตดูที่สายของไมค์ของเรานะคะ สายไมค์ของเราอยู่ที่แถวไหน เราก็ต้องควบคุมปุ่มที่แถวนั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ช่อง 2 นะคะ เราก็เพิ่มลดเสียงที่ช่อง 2 ค่ะ โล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  ค่ะ หลังที่พูดไปข้างต้นนะคะ ถ้าเกิดตัว main หลักไม่ได้เปิด แต่ว่าเรายังเปิดเสียงตัวนี้อยู่นะคะ เราจะมาลองพูดใส่ไมค์นะคะ โลโล เสียงก็จะไม่ออกนะคะ เราต้องเปิดตัว main หลักไว้ตลอด โลโลโล ค่ะ ต่อมานะคะ จากสถานการณ์ของเราก็แล้วแต่คนพูดนะคะ จะเสียงทุ้มหรือเสียงแหลม ถ้าเกิดเสียงทุ้มมากเกินไปนะคะ เสียงทุ้มมากเกินไป เราต้องเพิ่ม high ขึ้นค่ะ เพิ่ม high ขึ้นนะคะ และลด low ลงค่ะ โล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 ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมา test ไปเรื่อยๆนะคะ จะมี high mid low mid นะคะ low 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 เราโอเคในระดับเสียงของเราใน ความสูงหรือต่ำขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะคะ ค่ะสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะคะ การใช้งานเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะจากที่เราได้อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ เรื่องการใช้เสียงนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาอธิบายเรื่องลำโพงค่ะสำหรับลำโพงนะคะ ตอนนี้เราใช้เป็นลำโพงเล็ก 6 ตัวนะคะ และห้องเราก็จะเป็นห้องที่กว้างจากเดิมมากเลยนะคะ เราจะติดให้ลำโพงอยู่ เกือบทุกมุมห้องนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องของ Power Amp ค่ะ สำหรับสายนะคะ 1. สาย Unbalance 2. สายเปลือย และ 3. สาย RCA Audio to Mono ค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะจะมี 1. ไมโครโฟน 2. โน้ตบุ๊ก 3. Power Amp สุดท้ายนะคะจะเป็นลำโพงติดผนังค่ะ เริ่มต้นนะคะสำหรับการติดตั้งนะคะ เรานำสาย RCA Audio to Mono นะคะ มาเสียบใส่ในช่อง REC out นะคะ เราใส่หัวสีแดงนะคะไว้ด้านบนและหัวสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของสาย RCA Audio to Mono นะคะ เรามาเสียบใส่ในช่องของโน้ตบุ๊กนะคะ หรือจะเสียบใส่ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ และต่อไปนะคะเราจะมาเสียบสาย unbalance เข้ากับไมโครโฟนค่ะ เริ่มต้นจากกดตรงนี้ลงนะคะ และดูที่ช่องพอร์ตของเราดีๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมานำหัวแจ็คของสาย unbalance นะคะ มาเสียบเข้ากับช่องที่ 3 นะคะ เป็นช่องนี้นะคะ จะเสียบใส่ช่อง 1 หรือ 2 หรือ 3 ก็ได้นะคะ เราจะมาแนะนำปุ่มเมนูทั้งหมดของเครื่อง Power Amp นะคะ เริ่มต้นจากปุ่ม Power ค่ะ ใช้เปิดปิด และปุ่ม Master เป็นการควบคุมปุ่มทั้งหมดของเครื่อง Power Amp นะคะ ต่อไปค่ะ ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Low ค่ะ ใช้ปรับเสียงที่อยู่ในระดับเสียงต่ำนะคะ และปุ่มนี้ค่ะ จะใช้ในการปรับเสียง High หรือเสียงสูงนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ จะเป็นการปรับเสียงสัญญาณของ AUX 1 และ AUX 2 นะคะ และปุ่ม 1 2 3 ส่วนนี้นะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับการปรับเพิ่มและลดเสียงของไมค์ค่ะ ถ้าเกิดเราเสียบสายไมค์ไว้ในช่อง Input 3 นะคะ เราก็ต้องปรับแค่ตัวปุ่มที่ 3 ค่ะ เราจะมาสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะคะ เริ่มต้นจากที่เราเสียบสาย AC Power ของเครื่อง Power Amp แล้วนะคะ และมากดปุ่ม Power ค่ะ หลังจากที่ปุ่มสีเขียวขึ้นแล้วนะคะ จุดสีเขียวขึ้นแล้ว เราก็มาปรับที่ Master นะคะ ให้ขึ้นอยู่ในระดับที่พอดีก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาเพิ่ม ระดับเสียงของ ไมค์ค่ะ ให้อยู่ในระดับที่พอดีก่อนนะคะ และต่อไปค่ะ เราลอง test ดูนะคะว่าเสียงไมค์ออกหรือเปล่า
โลโลโล
ค่ะ ถ้าเกิดเสียงไมค์ดังนะคะ สังเกตที่ปุ่มสีเขียวนะคะ ว่าจะขึ้นเป็นแสงสีเขียวขึ้นมาค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาสังเกตว่าเสียงของเราอยู่ในระดับเสียงต่ำหรือเสียงสูงนะคะ
โลโลโล
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เสียงของเราก็คือเสียงที่ต่ำค่ะ ถ้าเกิดเสียงต่ำนะคะ เราต้องมาปรับ low นะคะ ให้ลดลง และปรับ high ให้สูงขึ้นค่ะ
โลโล
ตอนนี้นะคะจะอยู่ในความพึงพอใจของแต่ละคนนะคะ เราลอง test ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราชอบให้เสียงของเราอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เรา test เสียงไปนะคะ เราก็มาดูที่ห้องนะคะ ว่าห้องเรามีขนาดที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดห้องอยู่ในขนาดที่ประมาณนี้นะคะ เราใช้ลำโพงติดผนังนะคะ 2 ตัวนะคะ หรือ 1 ชุดนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้กระจายเสียงไปทั่วห้องค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในรายวิชา Equipment ที่ประกอบด้วยเรื่องของเครื่องฉาย เครื่องแปลงสัญญาณ และเครื่องถ่ายทอดสัญญาณ และเครื่องเสียงนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ